สีแดงครับ กินเบี้ย สีขาวใช้เบี้ยกินคืน สีแดงบุกด้วยเบี้ยคู่ริม สีขาวเสริมโคนขึ้นมา ฝั่งสีแดงถอยม้า สีขาวกดเบี้ยลงมาครับ ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ยริมสวนขึ้นไป สีขาวตัดสินใจกินเบี้ยสีแดงตัวนี้ครับ ฝั่งสีแดงเลือกใช้ม้ากินขึ้นมา สีแดงจึงทิ่มเบี้ยริม สีขาวทิ่มเบี้ยไล่ม้า ฝั่งสีแดงถามต่อม้า สีขาวใช้เรือผูก สีแดงครับผมกินม้า สีขาวเลือกใช้เรือ สีขาวกินเบี้ยบุกเข้ามาบ้าน ฝั่งสีแดงใช้โคนกินกลับไป สีขาวเอาโคนเข้าแลก ฝั่งสีแดงยังไม่แลกถอยกลับ สีขาวทิ่มเบี้ยเข้ามา สีแดงกิน สีขาวทำการซ้อนเรือ ฝั่งสีแดงถอยเม็ด สีขาวเอาโคนเข้า ฝั่งสีแดงจึงกินแลก สีขาวใช้โคนกิน ฝั่งสีแดงเอาม้าหลบ สีขาวกดโคนเข้ามา ฝั่งสีแดงถอยเม็ด สีขาวใช้โคนค่อมเรือ ฝั่งสีแดงเดินเม็ด สีขาวได้กินเรือ สีแดงกินโคนคืน สีขาวเอาม้ากินโคน สีแดงเอาเม็ดกิน สีขาวกินเข้ามา ฝั่งสีแดงถอยม้ากลับ สีขาวตีรุก สีแดงหลบ สีขาวเอาม้าเข้า ฝั่งสีแดงเอาม้าหลบ สีแดงใช้เบี้ยหงายไล่เรือ สีขาวจึงใช้เรือจับเบี้ยหงาย สีแดงเดินเบี้ยหงายให้ม้าผูก สีขาวจึงเอาเรือไปไล่ม้า ม้าสีแดงถอยหลบ สีขาวได้กินเบี้ย สีแดงจึงหลบม้าจับเรือ สีขาวเอาเรือตามจับม้า สีแดงถอยม้าหลบ สีแดงทิ่มรุก สีขาวถอยหลบ สีแดงเดินม้า สีขาวจึงกินรุก สีแดงหลบไล่เรือ เรือขาวขยับหลบ ฝั่งสีแดงกินเบี้ย สีขาวเดินเบี้ยหงาย ฝั่งสีแดงขยับม้า สีขาวจึงตีรุก สีแดงขยับขุน สีขาวหงายเบี้ย สีแดงเดินเบี้ยลิง สีขาวตีรุกคาดเรือ สีแดงหลบ สีขาวตีรุกอีกครั้ง สีแดงหลบ สีขาวขยับเรือ สีแดงเอาเรือหนี สีขาวเปิดรุก สีแดงหลบ สีขาวเดินเบี้ยหงายครับ ฝั่งสีแดงจึงเอาเรือไปตีรุก สีขาวขยับขุน สีแดงตีรุก สีขาวขยับขุน สีแดงใช้ม้าตีรุก สีขาวขยับขุน สีแดงเดินเรือ สีขาวตีรุกบ้าง ฝั่งสีแดง หลบ สีขาวจึงปิดเกม รุกจน